นี่คือคู่มือแนวทางการเรียกร้องค่าสินไหมทดแทน เขียนโดยลายมืออาจารย์แดง ดนัย อุไรรัตน์ ท่านมีแนวคิดหรือว่าเหตุผลอะไรที่จะทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา คำนำ ผมทำงานในวงการประกันภัยมากกว่า 25 ปี สอนลูกศิษย์และให้ความรู้แก่ประชาชนทั่วไป ทั้งการบรรยายสดและผ่านสื่อออนไลน์ ที่มีคนดูกว่า 10 ล้านคน คำถามที่ถูกถามมากที่สุดคือ เมื่อถูกคู่กรณีชนทำให้บาดเจ็บ เสียอวัยวะ พิการหรือเสียชีวิต เราจะเรียกร้องอะไรจากคู่กรณีได้บ้าง ได้เป็นจำนวนเท่าใด และมีวิธีคิดว่าเรียกร้องอย่างไร ปัญหาที่พบมากที่สุดคือ คู่กรณีไม่มีเงินจ่ายค่าเยียวยา หรือคู่กรณีที่มีประกันรถยนต์ แต่บริษัทประกันพยายามบ่ายเบี่ยง หรือพยายามต่อรองจ่ายค่าเยียวยาให้น้อยที่สุด จนเรารู้สึกได้ถึงความไม่เป็นธรรมต่อผู้ที่สูญเสีย ผมจึงตั้งใจที่จะเขียนเป็นคู่มือ แนวทางการเรียกร้องสินไหม หรือค่าเยียวยา ทั้งในการเรียกร้องค่ารักษาพยาบาล ค่าสูญเสียอวัยวะ พิการเสียชีวิต รวมทั้งสูญเสียรายได้ ทั้งปัจจุบันและในอนาคตด้วย เพื่อเป็นแนวทางแก่ผู้ที่ถูกละเมิด หรือถูกชนและเป็นฝ่ายถูก ซึ่งได้รับความเดือดร้อน รวมทั้งตัวแทน หรือนายหน้าประกันวินาศภัย ไว้ศึกษาเป็นแนวทางในการเรียกร้องสินไหมได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม ต้องเรียนว่าผมไม่มีอาชีพทนาย หรือเป็นนักกฎหมาย แต่ผมเป็นคนขายประกันภัย และเป็นอาจารย์สอนเกี่ยวกับการประกันภัย ผมจึงใช้ภาษาเขียนในคู่มือฉบับนี้ เป็นภาษาที่คนส่วนใหญ่สามารถอ่านเข้าใจได้ หรืออาจเรียกว่าภาษาชาวบ้าน ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคู่มือเล่มนี้จะมีประโยชน์มากมาย และใช้เป็นแนวทางที่ดีให้แก่ผู้ที่กำลังเดือดร้อน ให้สามารถวางแผนในการเรียกร้องสินไหม หรือค่าเยียวยาได้อย่างเป็นธรรม และนี่คือแนวคิดหรือว่าเหตุผลที่อาจารย์จะทำหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะคะ ในคลิปต่อไป หลักการในชี้ถูกชี้ผิด จะชี้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ อย่าลืมแชร์ความรู้ดีๆนี้ให้กับคนที่ท่านรักด้วยนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากครูพี่เครือประกันภัยครบวงจรทีมอาจารย์แดงค่ะ